สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสภาพนักงานพอดแคสต์ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรรินาภัทรมานนท์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ รายการนี้จัดโดยสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งจะนำพาท่านผู้ฟังเนี่ยไปฟังประเด็นต่างๆ ที่ท่านสนใจ ไม่ว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวัสดิการ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเอง โดยสภาพนักงานของเรา สำหรับประเด็นในวันนี้นะคะ ท่านจะได้พบกับประธานสภาพนักงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุรพล เนสุสิน จะได้เล่าถึงบทบาทหน้าที่ของสภาพนักงาน และเรื่องของสวัสดิการค่ะ
ต้องเรียนให้กับพี่น้องมหาลัยขอนแก่นนะครับทราบว่าก่อนไปสวัสดิการนะครับผมอาจจะ เรียนให้กับพี่น้องชาวมหาลัยขอนแก่นทราบนะครับถึงการปลดล็อกหลายๆอย่างในข้อบังคับซึ่ง สภาพนักงานเราก็เป็นผู้ที่คอยชี้แนะให้กับผู้บริหารในประเด็นต่างๆผมยกตัวอย่างเช่นหลายท่านนะครับที่โทรเข้ามาหาผมหรือแม้กระทั่ง มาพบผมที่สภาอยากให้ช่วยเหลือในประเด็น โดยเฉพาะในเรื่องของสัญญาจ้างที่ การไม่ได้ตำแหน่งทางวิชาการพศ.ลศ.หรือส.ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับผมเรียนอย่างนี้นะว่า เรื่องนี้เรา ก็ทำมาทุกปีนะครับจนสุดท้ายนะครับที่ทราบมาก็คือประมาณสักเดือนที่แล้วนะครับผมก็ได้ เรียนต่อท่านผู้บริหารนะครับถึงท่านอธิการบดีนะครับท่านก็ดำริว่าเรื่องสัญญาจ้างของตำแหน่งหากไม่ได้พศ.ลศ.ภายในระยะเวลากำหนด แน่นอนก็คือข้อบังคับต้องให้ออก แต่ท่านก็เข้าใจบุคลากรนะฮะที่ บางท่านอาจจะ ขอตำแหน่งไม่ทันก็ได้ออกแต่ท่านก็ยืนยันนะครับว่า ข้อบังคับนี้ก็จะ ปรับเปลี่ยน นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็จะปรับเปลี่ยนในเชิงที่บวกนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็คือ เรื่องผศ.ลศ.ทุกท่านอาจจะได้สบายใจนะครับก็คิดว่าน่าจะประกาศมีผลประกาศหรือร่างประกาศขึ้นมาเร็วๆนี้นะครับผมคิดว่า ในการทำงานไม่น่าจะเกิน2เดือนนะครับน่าจะมีผลข่าวดีครับเรื่องตำแหน่งทางวิชาการนะครับส่วนเรื่องสวัสดิการนะครับผมเชื่อว่าเท่าที่ผมเป็นกรรมการหลายชุดนะครับตอนนี้ เรื่องสวัสดิการของบุคลากรผมว่ามหาลัยกำลังดูแล ดูแลทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการของที่พักอาศัยนะ ในเรื่องของโดยเฉพาะในที่ประชุมสภามหาลัยนะครับก็เป็นห่วงเรื่องที่พักว่า ทำยังไงเราจะมีที่พักที่ดีๆให้กับ บุคลากรมหาลัยขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้าใหม่ กับผู้ที่ยังอยู่ นะครับเราจะ ทำยังไงให้เรียกว่าสร้างบรรยากาศสร้างสิ่งแวดล้อมอาจจะมีคอนโดเกิดขึ้นในมหาลัยขอนแก่นหรืออาจจะมีบ้านพักที่ดีๆให้กับบุคลากรหรือแม้กระทั่งผู้ที่เกษียณไปแล้วไม่มีบ้านพักอยู่จะทำอย่างไร อันนี้ก็ทางผู้บริหารกำลังคิดถึงรูปแบบนะครับ ว่าเราควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ นอกจากเรื่องที่พักแล้วเรื่องสวัสดิการอื่นๆนะครับเราจะเห็นว่าสัก3 ปี 4 ปีมานี้นะครับ บรรยากาศในมหาลัยขอนแก่นเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเราก็มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางเราก็จะมีรถที่ดีๆที่เกิดขึ้น นะครับเช่นรถชัตเทิลบัสที่พี่น้องเห็นวิ่งอยู่ณปัจจุบันนะครับทางมหาลัยก็จะปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ ให้มีขนาดเล็กเอื้อต่อบุคลากรเอื้อต่อนักศึกษาได้มากขึ้นนะครับ เส้นทางเล็กๆรถชัตเทิลบัสก็สามารถเข้าไปรับส่งเราได้ตามเส้นทางหรือแม้กระทั่ง พี่น้องที่อยู่หรือนักศึกษาที่อยู่โซนทางรอบรั้วมหาลัยขอนแก่นโซนบ้านโนนม่วงก็ดี หรือทางสีฐานทางอะไรเนี้ยนะครับเราก็จะมีรถรับส่งนะครับอันนี้รอบรั้วมหาลัยด้วยนะครับ
มันก็จะมีเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ครับ
การศึกษาบุตรนะคะ
ครับ
แล้วก็ เรื่องของไฮไลท์ตอนนี้ที่เราว่ากันถึงคือเรื่องการ รักษาพยาบาล
ตอนนี้นะครับ ในเรื่องที่ท่านอาจารย์ลีนาเกริ่นเมื่อกี้นะครับว่าอย่างโรงเรียนสาธิตนะครับหลายท่านก็วิตกว่าลูกไม่สามารถเข้าเรียนได้นะครับอันนี้ผมยืนยันได้เลยว่า ต่อไปนะครับจะไม่มีว่าลูกไม่มีที่เรียนนะครับอันนี้ก็คือทางสภาพนักงานเราก็ประสานไปยังที่คณะศึกษาศาสตร์ต้องขอบคุณทางท่านคณบดีท่าน อาจารย์สุมาลีนะครับท่านเป็นคณบดีที่ใจดีมากนะครับท่านก็ยืนยันว่าลูกบุตรลูกกรทุกท่านจะมีที่เรียนจะต้องมีที่เรียน
ต้องมีที่เรียนก่อน
นะ ครับเพราะฉะนั้น จะสังเกตว่าปี 2 ปีที่ผ่านมาหรือ 3 ปีที่ผ่านมานะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลูกบุตรบุคลากรไม่มีที่เรียนนะครับเพราะฉะนั้น 100% นะครับเข้าโรงเรียนสาธิตเป็นการประสานระหว่างสภาพนักงานกับทางคณะศึกษาศาสตร์นะครับนอกจากนั้นนะครับการ
ก็ถือว่า
โรงเรียนสาธิตก็ยัง เมตตาอีกนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็ลดค่าเทอม ค่าธรรมเนียมอีก 10% ในขณะเดียวกันนะครับหลายท่านก็วิตกว่าเมื่อลดแล้วแล้วค่าอาหารลดไหมนะครับอันนี้ทางคณะกำลังพิจารณาว่าเรื่องอาหารก็จะลดอีกนะครับก็จะลดอีกเพราะนักเรียนไม่สามารถไปเรียนได้เรื่องอาหารก็จะลดลงนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องเข้ากรรมการเข้าอะไรหลาย รูปแบบนะครับแต่ยืนยันได้ว่าค่าเทอมหรือค่าอาหารก็จะลดเช่นกันนะครับ
เราก็มี 7
ใช่ครับเราก็จะลดลงนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับอันนี้ก็ทราบมาว่าเราก็มีผลกำไรที่ดีมากนะครับอันนี้คือ ก็อยาก เชิญพี่น้องนะครับ สมัครนะครับเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับอันนี้ก็จะมีกระบวนการนะครับอันนี้เราก็จะคอยดูแลตั้งแต่ต้นจนเกษียณนะครับเราก็จะมีทั้งมหาลัยก็จะสมทบให้เราด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นจำนวนค่อนข้างจะเยอะนะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับว่า กองทุนสำรองเลี้ยงชีพของมหาลัยขอนแก่นนะครับให้ในอัตราที่สูงกว่าทุกๆมหาลัย ของส่วนภูมิภาคนะครับเท่าที่ ฟังในที่ประชุมกันนะครับว่าผู้บริหารก็มีแนวคิดนะครับอาจจะเพิ่มนะแต่ไม่รู้ว่าจะเพิ่มในรูปแบบไหนนะครับจาก3อาจจะเป็น5อาจจะเพิ่ม5เป็น7อะไรตรงนี้นะครับก็คิดว่า ทิศทางน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ซึ่งบทบาทก็จะเป็นหนึ่งในภารกิจที่สภาพนักงานเรา
ใช่ครับตอนนี้เราก็ไปเป็นกรรมการด้วยนะครับเราก็มีข้อเสนอแนะนะครับไม่ว่าจะเป็นผมก็ดีหรือมีท่านรองสุวิทย์นะครับก็จะเข้าไปสมทบด้วยนะครับช่วยให้ข้อเสนอแนะต่างๆนะครับ ครับอันนี้คือประเด็นเรื่องสวัสดิการนอกจากนั้นเราก็มีเยอะมากมาย
ค่ะ
นะครับที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลนะครับของมหาลัยขอนแก่นของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าการรักษาพยาบาลนอกจากที่เราสามารถรักษาแล้วนะ การรักษาก็จะรวมถึงพ่อแม่ลูกด้วยนะครับอันนี้คือใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้เลยนะครับอันนี้ก็ด้วยความเมตตาจากท่านคณบดีอาจารย์อภิชาติด้วยนะครับท่านก็ดำริว่า ก็ให้ข้อมูลว่าบุตรพ่อแม่รวมถึงพ่อแม่ด้วยนะครับญาติสายตรงนะสามารถใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้นะครับ
ซึ่งสิทธินั้นนี่รวมถึง สิทธิ์ของการ fast track ที่จะมีบุคลากรภายในโรงพยาบาลพาเราเดิน
ถูกต้องครับใช่ครับก็คงจะรวมทั้งหมดนะครับก็คงจะรวมทั้งหมดในสิทธิ์ต่างๆนะครับ
ท่านประธานคะในกรณีที่เห็น มีกระแสนะคะว่าจะมีงบสนับสนุนทางด้านสวัสดิการพยาบาลที่เราได้ข่าวแว่วๆมาเนี่ยท่านประธานลองขยายความเรื่องของ ด้านค่ารักษาพยาบาลค่าตรวจสุขภาพประจำปี 2,500 ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกส่วนที่เกินสิทธิ์ปีละ 2,000 ผู้ป่วยในส่วนที่เกินสิทธิ์ปีละ 10,000 อุบัติเหตุ ภัยพิบัติไม่เกิน 10,000 พวกนี้นี่รายละเอียดมันมาทางช่องทางไหนคะท่านประธานท่านอาจารย์
ที่ออกมาก็คือที่กองทรัพยากรบุคคลนะที่คอยดูแลอยู่นะครับนี่เราก็มีสิทธิ์ตามที่ท่านอาจารย์ลีนา เกิดเมื่อกี้นะครับ ทุกท่านบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเรามีสิทธิ์ได้จริงๆ
ได้อันนี้เราใช้ช่องทาง
นะครับอันนี้คือเรียนพี่น้องเลยนะครับว่าหากท่านประสงค์นะครับท่านประสงค์เราก็จะสามารถเบิกได้เลยนะครับในส่วนของสวัสดิการ
ผ่าน
ผ่านกองการเจ้าหน้าที่นะของท่านมาแล้วก็มาที่มหาลัยกองทรัพยากรบุคคลนะซึ่งก็มีนะหลายท่านก็รู้นะครับก็เบิกไปแล้วก็มีนะครับที่เข้ารักษาพยาบาลนะครับในส่วนนี้นะครับหรือแม้กระทั่ง ผู้ที่เสียชีวิตนะฮะในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเราก็สามารถเบิกได้นะครับก็คือทำเรื่องขึ้นมาแล้วก็สามารถเบิกได้จริงๆเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับโดยในรายละเอียดผมคิดว่าเราอาจจะ สื่อให้กับพี่น้องชาวมหาลัยขอนแก่นทราบรายละเอียดให้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ
ค่ะเรามีแม้กระทั่งกองทุนฌาปนกิจ
ถูกต้องครับใช่ครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุในระหว่างทำงานเราก็มี
ใช่ครับ คือตอนนี้แม้กระทั่งในเราก็มีประกัน นะประกันชีวิตนะที่มหาลัยทำไว้ให้ นะครับอันนี้ก็เป็นกองทุนเช่นกันนะครับ
ของประเด็นเรื่องสวัสดิการและบทบาทหน้าที่ท่านประธานอยากจะทิ้งท้ายตัวไฮไลท์ความภาคภูมิใจในผลงานที่ท่านประธานมองว่า3ปีของเราที่อยู่เนี่ยเราท่านประธานชอบใจเรื่องอะไรที่สุด กล่าวสั้นๆให้กับพี่น้อง
ในช่วง 2 ปีหรือ 3 ปีนะครับที่ผมบริหารอยู่นะครับผมก็สิ่งที่ เราช่วยเหลือ ในบุคลากรโดยเฉพาะหลายท่านก็อาจจะทราบดีนะว่าในเรื่องของ ไปเรียนปริญญาเอก นะกลับมาแล้ว ไม่จบแต่ว่าในระเบียบนะครับก็ต้องชดใช้ไปแล้วก็หรือแม้กระทั่ง การได้ออกจากงานก็มีนะครับแต่ รู้ไหมว่าหลายท่านไม่ได้ออกนะครับเราก็มีประเด็น ว่า ถึงแม้ว่าข้อบังคับจะบังคับใช้นะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อท่านหลายท่านที่ไป
สุดวิสัย
ไม่จบสุดวิสัยจริงๆนะครับก็ไม่ได้ออกนะครับเราก็ใช้ข้อบังคับข้อความบางอย่างก็หลายท่านก็คงทราบดีนะครับ
เรามีบทบาทตรงนี้
ที่ ครับเราก็มีโอกาสช่วยเหลือนะอันนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราก็ดีใจนะครับที่ได้ช่วยเหลือบุคลากร โดยเฉพาะ สายสนับสนุนนะครับหลายท่านที่ขอกำหนดตำแหน่ง ขึ้นมาแต่ก็ อาจจะเกิดการ ไม่เข้าใจกันนะครับเราก็ได้ เป็นผู้ประสานได้เคลียร์ เรื่องราวต่างๆจนเกิดความเข้าใจกันแล้วก็สามารถยื่นขอตำแหน่งได้
ค่ะ
แล้วก็บางท่านก็ได้สูงขึ้น แล้วก็อันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เราก็ภูมิใจนะที่ได้ช่วยบุคลากร ในทุกประเด็นในทุกเรื่องราวนะครับจริงๆเรื่องราวที่ ที่เราดำเนินการหรือเป็นผู้ประสานช่วยเหลือบุคลากรเยอะมากนะครับบางครั้งเราอาจจะสิ้นปีเราคงจะได้นำเสนออีกต่อไปหรือแม้กระทั่งอีกเทคหน้านะครับเราก็จะได้เจาะประเด็นว่าเราช่วยเหลือบุคลากรประเด็นอะไรบ้างนะครับเราจะลีดเป็นรายการให้กับพี่น้องแล้วก็ รวมถึงอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ หากท่าน ไม่ได้รับความเป็นธรรม หากท่าน ไม่ได้รับความสุขในการทำงานทางสภาพนักงานเรายินดีนะครับยินดีที่จะรับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวท่าน ทุกเรื่องนะครับทุกเรื่อง เสนอต่อสภาพนักงานเราได้นะครับขอให้พี่น้องไว้วางใจสภาพนักงาน นะครับที่เราจะเป็นผู้คอยดูแล ให้ท่าน ในตัวท่านเกิดความผาสุกไม่ว่าจะเป็นสุขกายสุขใจ หรือการทำงาน หรือการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนต่างๆเรียนเชิญส่งเรื่องราวมายังสภาพนักงานเราได้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านประธานมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้รับฟังกันไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นตามคอมเมนต์ข้างล่าง หรือติดต่อมาที่สภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับพอดแคสต์คลิปนี้ค่ะ